โอ้ย ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี ใกล้เสร็จแล้วครับ เคียงหน้าใกล้เสร็จแล้ว ช่วยพ่อทำอะไรไหมเนี่ย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ช่าง
ช่างใหญ่
ตอนนี้ช่างกำลังทำ เคียงนา บ้านเล็กๆที่อยู่ของ พี่ชายครับ คือ อันเก่าหักครับ แล้วครับก็เลยพังออกครับ ก็เลยทำใหม่ครับ ช่างแบบช่างจำเป็นมากครับช่าง สมยาดุลอยเนี่ย ดู ฮะ จะช่วยพ่อทำไหมเนี่ย แสดงเสร็จก็จะได้เห็นแม่กับน้องนี้ครับ ทุกๆวันครับ ทุกๆวัน <laughs> ฮะ
ถอดได้ลงมาเนี่ย
เอาดำนา
ถอดนะ
เออ
คุณดำนามา
มือนี่ตุงไงบุญลอยเลยตุง
มานะ คุณหา ทำว่าเมื่อกี้เพิ่งฟัง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเมย์ไปอาบน้ำก่อนให้แม่เล่นกับแม่กับสาวกับน้องก่อนครับ เล่นกับแม่กับน้องก่อนครับ อะไรเนี่ยครับ เนี่ยพ่อยังไปอันนั้นสงสัยพ่อครับเนี่ย จะไปหาพ่อ จะไปช่วยพ่อทำอะไรไหมครับเนี่ยโมเม จะไปช่วยพ่อทำงานนะครับ จอยก็จับหางพี่ไว้ครับ จอยกินนมแล้วน้องจอย อร่อยไหมจอย ไหนหนูกินนมอร่อยไหมเนี่ยไหนครับดูหน่อย ไหน อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ ฮะ นักเลงนักเลงน้ำนม นี่ครับน้องจอยกำลังกินนมครับ น้องจอยกำลังกินนมแม่ครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บหนูกินนมก่อนนะครับหนูขอเติมพลังก่อนนะครับเติมพลังก่อนนะครับ เติมพลังก่อนอร่อยไหมจอย จุ๊บจุ๊บจุ๊บหนูขอเติมพลังหน่อยนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมขอเติมพลังก่อนครับ เติมพลังก่อนครับ อะไรอะไร กำลังเคลิ้มครับตอนนี้ครับ มีแรงแล้วครับ ผมมีแรงขึ้นแล้วครับผมมีแรงแล้ว นี่สาวผมมีแรงแล้วครับผมมีแรงแล้ว ผมมีกำลังแล้ว สวัสดีนะครับสวัสดี ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีนะครับ วันนี้น้องจอยกำลังคุยกับพี่สาวเขาอยู่ครับ หลังจากนี้ควานเขียวก็จะพาโมเมไปอาบน้ำแล้วก็มาพักผ่อนกินหญ้าพักผ่อนต่อครับรอแสดงรอบบ่ายสอง เป็นกิจวัตรประจำวันทุกๆวันครับก็ควานเขียวก็จะอัปเดตให้ดูชมทุกๆวัน นะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับอย่าเพิ่งเบื่อโมเมครับ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อควานเขียวนะครับอย่าเพิ่งเบื่อน้องจอยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ <laughs> เดี๋ยวแล้ว จอยเราเยอะเยอะ เพื่อนซีครับเพื่อนซีกันนะครับ <laughs> กินนมแม่เดี๋ยวก็ง่วงนอนดูตา ตาก็เริ่มง่วงนอนครับตาน้องจอยครับเริ่มง่วงแล้ว เดี๋ยวก็นอนนะครับอีกไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็หมดฤทธิ์ครับ เดี๋ยวก็หมดฤทธิ์ อยากนอนแล้วเริ่มอยากนอนแล้ว กินนมแม่อิ่มแล้วเริ่มอยากนอนเริ่มง่วงนอนแล้วครับ สวัสดีน้องโมเมแฟมิลี่ครับผมสวัสดีพี่อัมพานะครับ สวัสดีนะครับน้องจอยเริ่มง่วงนอนแล้วครับน้องจอยครับน้องจอยเราเริ่มง่วงนอนแล้ว อืม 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 ฮะ กำลังทำเคียงนาครับ ทำที่พักที่อาศัย
ใหญ่แล้วก็ปอกแล้วก็ใส่จุ่ม
อืม
เรียตามไปเรียนที่ปอก
แต่ว่านั่นนี่ไอ้ว่าอยู่ปอกหมอจุด ว่าเป็นฟ้าละฟ้าละลงให้เปีย
มาตั้งอยู่เลยว่าตั้งให้
เดี๋ยวเราย่อง
ช่างกำลังทำครับช่าง
ช่างผ่าน
ช่างผ่านครับ
ทำได้ทำบ้านหมดข้างหลังเลย
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ไปทำเนี่ยเนาะไปทำนี่
เดี๋ยวจะให้ โมเมมาช่วยทำครับ ลองปลอกไอ้แม่นุปลอกเม เออ ดูจะรักพ่อมากไหมเนี่ยน้อง นี่คือดูตาครับก็อ้อนพ่อแล้ว อ้อนพ่อแล้วครับเธอจะอ้อนพ่อแล้ว เธอจะอ้อนพ่อแล้วครับ น้องจอยก็อยากดึงหางพี่ไว้อะ อ้อนพ่อครับอ้อนพ่อดูแววตาของเธอครับเวลาเธออ้อนจะประมาณนี้ครับ นี่ครับอ้อนพ่อ เขาจำได้นะครับเธอจำได้ครับสัญชาตญาณของเธอ อ้อนพ่อ ดูใบหูเธอก็รู้ครับดูครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
สำนวนเสียท่านสำนวนเสียนี่
โมเมจะมาช่วยพ่อทำอะไรไหมเนี่ยฮะเมย์ ดูครับเธอมาเล่นกับพ่อ ใจหนึ่งก็อยากเล่นกับน้อง เป็นช้างที่รักแม่รักน้องรักพ่อรักทุกๆคนมากครับโมเมครับ นี่ดูหอมแก้มน้องครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บ น้องจอยนี่สำรวมมากได้อยู่กับพี่สาว เป็นอะไรที่สำรวมดูดีมากเลยน้องจอยเลย นี่เดี๋ยวย่ายังครับ เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำพักผ่อนนี่ครับ ให้เล่นกับแม่กับน้องก่อนนะครับ เดี๋ยวควานเขียวก็จะพาน้องมีไป กินอ้อยกินหญ้าครับ ตอนนี้ก็ให้เธอ <laughs> ผ่อนคลาย เล่นกับแม่กับน้อง ต่อเติมความสุขให้มากครับ เดี๋ยวความทุกข์หรืออุปสรรคก็จะผ่านไปด้วยดีครับ แต่ว่าใครก็แล้วแต่ครับ ก็เหมือนกับคนเหมือนกันครับ ต่อเติมให้มากครับ ความสุขครับ พออุปสรรคที่เกิดหรือความทุกข์ไม่อยากต่อเติมครับ มันมาเอง จะว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ ปัญหาเรียกว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นเองครับในหลายอย่าง ก็ถ้าเรามีความสุขมาก ก็จะผ่านปัญหาไปด้วยดีครับ เราก็จะผ่านปัญหาไปด้วยดี แล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ทุกๆกำลังใจครอบครัวสุขสันต์ครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ คุณพี่กอเพชรนะครับ ครอบครัวตัวละมุน <laughs> ครับพี่อิน พี่นิ้วโหวันหนึ่งวันหนึ่ง พี่อินนี้ทำงานแบบอิสระมากเลยนะพี่อินเนี่ย <laughs> ขอชมเชยพี่อินมากเลยครับเนี่ย สมชื่อจริงๆครับ <laughs> สมชื่อจริงๆ อินแบบ in love อ่ะ <laughs> ขอบคุณนะครับพี่อิน ขอบคุณและขอบคุณอีกครับพี่อินนะครับ พามาหาแม่กับน้องบ่อยๆ ทุกวันครับเจ้าแม่คือจะเห็นทุกวันครับ แม่ก็ทำงาน ก็คือหมายความว่าทำงานที่เดียวกัน แล้วก็มาแสดงก็เจอกันทุกวันครับ ถ้าพ่อเอ้ยแม่กับน้องมาครับ ก็จะเห็นกันทุกๆวันแหละครับ วันไหนที่แม่กับน้องไม่น่ามาแสดงว่าพี่ชายไม่ว่างครับ แสดงว่าพี่ชายไม่ว่างก็ไม่ได้พามาครับ สำรวมมากน้องจอยเราครับ น้องจอยได้อยู่กับแม่อยู่กับพี่นี่สำรวมมากครับ <laughs> เหมือนคนละคนนะครับดู มันง่วงนอนน้องจอยป้าเมย์ป้าไปอาบน้ำป้า เมย์จ๋า ป้าอาบน้ำป้า พอยังครับ ป้าไปอาบน้ำเร็ว เมย์น้องง่วงนอนแล้วให้น้องนอนเนี่ย น้องเริ่มง่วงนอนแล้วครับ เมย์จ๋า ป้า ปล่อยให้น้องนอนเลยว่า น้องเริ่มง่วงนอนจ๋าเยอะๆมาน้องดูแววตาของน้องจอยครับเริ่มง่วงนอนมากเลยครับ มามามา เมย์จ๋ามา มาแล้ว ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆเลยครับทุกๆกำลังใจตอนนี้บ้านดาวนักกีฬาพร้อมแล้วครับผม ครับหลังจากนี้ควานเขียวก็จะพาโนมีไปอาบน้ำครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับ